ออมเล็ตนะคะเขาเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะคะเพื่อนๆข้าวไม่กินก็ได้ว้าย
ค่อยๆกินสิค่อยๆกินสิ
ทำเหมือนพ่อเอ็มเหรอพ่อเอ็มอ่ะ
ทำใครสั่งใครสอนให้ทำอย่างนั้นน่ะลูกเป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิงยิงเรือ
ไปเอาตามแบบใครมาเนี่ย
<laughs> นากอย
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
ฟันนี่
อะไรฟันนี่อะไรคะ
อะไรฝันนี้เอาใหม่ค่ะ
เชอร์เบตฟันนี่
เฌอเบ็ทฟัน
โอ้โหท่าสวยมากเลยนะคะพวกเรา
เขามีท่าเลย
เฌอเบ็ทฟันนี่
ช่องไม่เห็นมีท่าเลยช่องพวกเราเนี่ยเอ็มยัดนัดปิดแล้ว โอเคครับวันนี้มาถ่ายคลิปอะไรครับแม่โอ
แม่อุซื้อขนมมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกิน
เฮ้ย แม่โอพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะเปรียบเสมือนนะพ่อเอ็ม
แล้วพ่อเอ็มไม่ได้กินด้วยเหรอครับเมื่อกี้ไม่มีชื่อพ่อเอ็มอ่ะ
อ๋อแม่อุซื้อขนมมาให้พ่อเอ็มน้องออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทกินเย้แม่อูนะพ่อเอ็มอยากกินป๊อปคอร์นมากแล้วก็อยากไปดูหนังมากเลย
เย้ โอ้แต่แม่โอเขากินไม่ได้เขากำลัง diet อยู่ช่วงนี้ก่อนปีใหม่เขาจะผอมไม่ได้ไง
อ่ะออมเล็ตเพราะออมเล็ตเคยกิน คิดแคทไหม
เฮ้ย
เคยโอ้
เฮ้ย
เห็นในเซเว่นแล้ว
คิดแค่ทำไมอ่ะ
คิดแคทป๊อปคอร์น
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
แฟนมันแท้ช็อกโกแลตคนเนี้ยรู้หมดเลยนะ
ใช่แล้วนี่
เฮ้ย
ตอนสมัยหนึ่งแล้วเราจะกินคิดแคทแบบนี้ใช่ไหมพ่อเอ็ม
โอ้ย อันนี้คืออะไรขอดูหน่อยได้ไหม
นี่อันนี้คิดแคทธรรมดานะพ่อเอ็ม
อันนี้คิดแคทแบบ original นะครับเป็นช็อกโกแลตธรรมดานะครับเป็นสูตรธรรมดาเลยนะ
ใช
Yes.
ที่เขาเอาไปทำไอติมไปทำอะไรขนมได้หลายอย่างครับ
่
Yes.
มันก็อร่อยในตัวของมันเนาะพ่อเอ็ม
อันนี้คือคิดแคทธรรมดานะครับ
Yes. คำน้ำ
ทำน้ำได้ด้วยเหรอ
นี่อันนี้คือคิดแคทธรรมดาใช่ไหม
นี่นะคิดแคทธรรมดาแต่แม่อูมีพิเศษกว่านี้
Yes. เอา
ว้า
นี่คิดแคทป๊อปคอร์นออมเล็ตเคยกินหรือ้ยัง
โอ มันเป็น crunchy นะครับไม่ใช่
ออมเล็ตเคยกินยัง
ไม่เคย
อันนี้มีสปอนเซอร์ไหม
พ่อเอ็ม ไม่มีแม่อูไงปตปอนเซอร์
เมื่อไหร่ช่องเราจะมีสปอนเซอร์ขนมเข้านะจริงๆนะจริงๆนะถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง SHERBET FUNNY คนละ1ไลค์นะครับนี่เห็นไหม
ไปเลย
มาวันนี้กินอะไรก่อนดีอะ
กินอันนี้ก่อน
มายืนตรงนี้มายืนเรียงแถว
อัน
ไปยืนเลย
มายืนมองหน้ากล้องก่อนมองหน้ากล้องก่อน
นี้ค่อยทีหลังเพราะว่าอันนี้อร่อยกว่าแน่นอน
เดี๋ยวแม่อูจะให้ชิมทีละรสชาตินะพ่อเอ็ม
เอาอะไรก่อนดี
รสชาติแบบดั้งเดิม original นะคะ
นี่โห มันมีสี่บัง
เฌอเบ็ทไม่กินแน่เลยพ่อเอ็ม
มันมีสี่บังแล้ว
แล้ว
สี่บัง
อีกอันน่ะ
อีกอันหนึ่งอะ
ดูนะ
อีกอันก็แบ่งครึ่งสามอัน
ก็พ่อเอ็มตัวใหญ่ไง
โอ้ยพ่อเอ็มสองอีกแล้วเหรอ
ดู เราจะหักเลยนะ
โมเอมันไม่ได้เปรียบนะ
นี่หักแล้วแมวดูแมวหักเลยนะ
ไม่ได้เปรียบอะไร พ่อเอ็มอ๋อแม่อูแช่ช่องฟิตมาเลยนะคะเพื่อให้มันแข็งนะ
ขออนุญาตใช้ฟันนะครับ ยืนแล้วยืนดีๆเดี๋ยว
ดีๆนะคะ
เจ้าของช่องก่อนค่ะ
เจ้าของช่องกินก่อน
ขอบคุณค่ะพ่อเอ็ม
นะ
ให้เฌอเบ็ทกินก่อนอากาศ อร่อยไหม ยังไม่ทันกัดเลยลูก
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
แค่นี้เองเคี้ยวเยอะๆเร็ว
อันนี้แฟนพันธุ์แท้ช็อกโกแลต
เดินบ้าน
ออมเล็ตนะคะเขาเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะคะเพื่อนๆข้าวไม่กินก็ได้ว้าย
ค่อยๆกินสิค่อยๆกินสิ
ทำเหมือนพ่อเอ็มเหรอพ่อเอ็มอ่ะ
ทำใครสั่งใครสอนให้ทำอย่างนั้นน่ะลูกเป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิงยิงเรือ
ไปเอาตามแบบใครมาเนี่ย
หนักกว่าอีกชิ้นหนึ่งเอาไว้ให้ออมเล็ตนะพ่อเอ็มมาแม่อูถือไว้ดีกว่าเดี๋ยวพ่อเอ็มกินหมด
หมดยังหมดยัง
เรามา หมดยังหมดปากยังเฌอเบ็ทหมดยัง
นี่ขนาดรส original ยังอร่อยขนาดเนี้ย
อ้าว เอาแล้วไงพ่อเอ็ม
แล้วป๊อปคอร์นรสใหม่มันอร่อยขนาดไหนอะ
แล้วเฌอเบ็ทจะกินไหมเนี่ยดูดิยังไม่กินให้หมดเลย
สปอนเซอร์ต้องมา
หมดไหม
เอาขอชัดๆหน่อยดิตรงเนี้ยแจ่มไหม
นี่นะ
สวยไหม
สวยมากพ่อเอ็ม
เห็นไหม
สวยมากค่ะ
มางั้นเดี๋ยวเรามา
แกะกันเลยแล้วกันเนาะ
แล้วเฌอเบ็ทยังไม่หมดปากมายืนตรงนี้ลูก
อ่ะเฌอเบ็ทไม่หมดก็หันหน้ามาค่ะทุกคนหันหน้ามองแม่อู้เร็ว
มองกล้องมองกล้อง
ยิ้มไว้นะยิ้มไว้นะก่อนพ่อเอ็มแกะเสร็จนะ ยิ้มจนกว่าจะอันนี้นะ
ยิ้มยิ้มห้ามเคี้ยว
โอ้ย ฝัน
ฟันเหลืออะไรออมเล็ต
โอ้โหแท่งใหญ่ยังหักไม่ได้ด้วย
อุ้ยพ่อเอ็มเป็นไง อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มันแท่งใหญ่มากนะอุ
โอ้โหพอดี้เลย
ยพอดี3ช็อตเลยนะคะ
พอดีเลยป่ะ
มา
ยังอยู่
เฌอเบ็ทกรี๊ดแล้วนะ
แม่เมื่อกี้เหมือนไหม
เหมือนมากเลยพ่อเอ็มดูมุมกล้อง
เอายัง
อ่ะลอง
งั้นของพ่อเอ็มเลยนะ อยู่
อยู่นี่
หักแล้วมาหักกันนะนี่มาหักกันนะ
อ่ะมาหัก พ่อเอ็มได้กินนะ
เรื่องหักพวกเนี้ยพ่อเอ็มถนัดสมัยวัยรุ่นอ่ะพ่อเอ็มหักบ่อย้
โอ้ย โอ
ขอช่อนก่อน
ใค รจะกินก่อน
ให้เจ้าของช่องก่อนเจ้าของช่องก่อน
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่สวัสดี
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มายืนไปยืนยิ้ม
กินให้ดูหน่อย
ยืนยิ้มนะคะยืนยิ้ม
มันมีข้างในมันเป็นยังไงอธิบายให้น้องเฌอเบ็ทรีวิวด้วย
เป็นไงลูกมีป๊อปคอร์นไหมมีป๊อปคอร์นข้างในไหม
มัน
จริงๆหรอ อร่อยไหม
โหแต่พ่อเอ็มรู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่มากเลยนะคุ้มมากเลยเนาะ
แม่ดูป๊อปคอร์นปิ้นออกมาเลยนะพ่อเอ็ม โอ้ไหนออมเล็ตลองรีวิวให้หน่อยเป็นไงลูกออมเล็ตหมดเลยเหรอลูก
ให้ออมเล็ตรีวิว ออมเล็ตค่อยๆกินก็ได้ลูก ค่อยๆกินจะได้
ค่อยๆกัดมันแพงมากเลยลูกแท่งละเท่าไหร่นะพ่อเอ็ม 34 บาทป่ะ
โอ้50 บาท เกือบ50 บาท
จริงเหรออร่อยไหมออมเล็ต
ป๊อปคอร์นอยู่ข้างใน
พี creamy ไหม
มันเหมือนรสชาติแบบ
ยังไงออมเล็ต
คาราเมล
มันจะมีคาราเมลอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมแล้วก็มีป๊อปคอร์นแทรกไปในนั้นแล้วก็ช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
อ่าฮะ
ถ้ามีโอกาสจะซื้ออีกไหม ถ้ามีตังค์จะซื้อไหม ซื้อด้วยเหรอแล้วเฌอเบ็ทอะถ้ามีโอกาสซื้อไหม ถ้ามีตังค์ซื้อไหม
คือเมื่อกี้เราแช่ตู้เย็นมาเนี่ยแล้วก็แบบ
โอ้อร่อยเลยนะพ่อเอ็มนะ
แช่นานแล้วแต่พวกช็อกโกแลตอะกับอากาศเมืองไทยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะหรือไม่ต้องรีบกิน
ใช่ถ้าไว้ในรถนะอากาศร้อนละลายนะ
แล้วเนี่ยมัว แล้วมัวแต่คุยกันเนี่ยมัวแต่คุยกันเนี่ยดูพ่อเอ็มดิ
ละลายไหมพ่อเอ็ม
เนี่ยเริ่มเยิ้มแล้วเห็นไหม
พ่อเอ็มลองชิมให้ดูหน่อยเลยแล้วก็บอกรสชาติให้หน่อยนะ
ดูจ่อๆเลยนะ
โอ้โหลิ้นออกมา อ่ะเป็นไงพ่อเอ็มอ่ะรีวิวให้แม่อู้หน่อย
ก็บอกแล้วคาราเมล
มันเป็นป๊อปคอร์นคาราเมลแบบขึ้นมาชัดมาก
เป็นไง จริงเหรอ
มันกัดไปรู้เป็นแบบรสสัมผัสของป๊อปคอร์นเลย
อร่อยใช่ไหม โอ้ยทุกฟัน
แม่อูขอคิดแคทอันนั้นหน่อย
เดี๋ยวแม่อูให้ออมเล็ตไปเลยแล้วกันนะพ่อเอ็มไม่เอาแบบนี้ดิเดี๋ยวเพื่อนๆน้อง FC ตกใจนะพ่อเอ็มเป็นอะไร
เออไดโนเสาร์
หัวเราะคนอื่นดูดูดูเดี๋ยวเขาดูหน่อย
นี่ ดูสภาพตัวเองไหนเฌอเบ็ทแม่อุขอดูหน่อยค่ะ
เขาดูหน่อย น่ารักน่ารักไม่เป็นไรน่ะไม่กล้าแสดงออกอีกแล้ว
ไหนเดี๋ยวขอดูฟันหน่อย เฌอเบ็ท หยีฟันเดี๋ยวลูกหยีฟันให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว อ่ะเร็ว
เด็กกำลังรูดฟันอยู่
กำ ลังรูดฟันอยู่ออมเล็ตบอก
ไปไม่รู้จะหมดแล้ว
อ่ะ
ยั่วๆเลยนะ แต่มันมีป๊อปคอร์นแบบว่ามันเข้าแบบเข้าพองอยู่ข้างในแบบชัดมากอะ
จริงเหรออร่อยใช่ไหมพ่อเอ็ม
เอามือไปด้วย
เอามือสักนิ้วไม่เอา5 นิ้วไปเลยพ่อเอ็ม แสดงว่าอร่อยจริงๆโน่นไปแล้วโน่นโน่น
แต่เพิ่มอยากจะบอกอะไรอย่างนึงนะ
ทำไมพ่อเอ็ม
ใครรู้สึกเหมือนพ่อเอ็มไหมออมเล็ต
ว่า
มันหวานไปหน่อยนะ
ไม่พ่อเอ็มช็อกโกแลตมันก็หวานเงี้ยแหละพ่อเอ็ม
ไม่อันธรรมดา original ไม่หวานมากเนาะ
ไหนนะพ่อเอ็มลองชิมอันนี้ก่อนอ่ะ
อันนี้ไม่หวานมากใช่ไหมออมเล็ต
หมดยัง อยู่ในเป่า <laughs> ออมเล็ตนี้ไม่ได้เลยนะไวมากเรื่องกิน
ธรรมดาอร่อยกว่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปรีวิวช็อกโกแลตนะเดี๋ยวมันจะมีตัว dark chocolate ด้วย
เออ dark chocolate
ขมไม่รู้ขมนะ
ขมมากออมเล็ตกล้ากินไหม
คำว่า dark chocolate คือช็อกโกแลตแบบไม่ผสมน้ำตาล
ใช่แบบเข้มข้นเลยนะพ่อเอ็ม
เข้มข้นหอมเลยเดี๋ยว
ส่วนมากเขาไม่ค่อยกินหรอก
อยากไหมน้องที่เป็นอยากลองไหม dark chocolate อะ มาเอามานี่เพิ่มทิ้งให้
มาโอเคนะแม่อุปิดคลิปดีกว่าเนาะพ่อเอ็มเนาะ
อยากลองอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้ว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุก็ฝาก
กดไลค์
ฝาก
กดแชร์
แล้วปักตะไคร้
ไม่ใช่
และแชร์บ้าขาย
แล้วกด Subscribe และอย่าลืม
อ๋อ
กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย ฉันชื่อว่าเชอร์เบตค่ะ ฉันชื่อว่าเชอร์เบ
ค่ะ
ต